เดิมพันอนาคตใหม่แห่งสิงห์บลูส์ เบื้องหลังการแต่งตั้งเลียม โรซีเนียร์กับสัญญามาราธอนสู่ปี 2032 ลอนดอน ท่ามกลางลมหนาวเดือนมกราคมที่พัดผ่านแม่น้ำเทมส์ สโมสรฟุตบอลเชลซีได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการลูกหนังอังกฤษอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอาจเป็นเรื่องปกติในถิ่นสแตมฟอร์ด บริดจ์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 6 มกราคม 2026 นี้ แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ภายหลังการประกาศแยกทางกับ Enzo Maresca แบบฟ้าผ่ารับวันปีใหม่ บอร์ดบริหารของสิงห์บลูส์ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการเฟ้นหาผู้นำคนใหม่ และหวยก็มาออกที่เลียม โรซีเนียร์กุนซือหนุ่มไฟแรงวัย 41 ปี ผู้ซึ่งสโมสรตัดสินใจ มอบกุญแจสู่อนาคตให้ถือครองด้วยสัญญาระยะยาวเป็นประวัติการณ์ถึง 6 ปีครึ่ง หรือจนถึงปี 2032 จากเครือข่ายสู่ศูนย์กลางอำนาจ การเลือกโรซิเนียไม่ใช่การสุ่มเสี่ยงอย่างไร้ทิศทาง แหล่งข่าววงในระบุว่า ผลงานของเขาที่สตาร์สบูร์กสโมสรพันธมิตรของเชลซีในลีกเอิง คือใบเบิกทางชั้นยอด ตลอดระยะเวลา 18 เดือนในฝรั่งเศส โรซิเนียได้พิสูจน์ให้กลุ่มทุนบลูโคเห็นแล้วว่า เขาคือคนที่ใช่สำหรับโมเดลฟุตบอลยุคใหม่ สถิติที่ชนะใจบอร์ดบริหาร โรซิเนียเข้ามาเปลี่ยนสตาร์สบูร์กจากทีมกลางตาราง ให้กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามและทรงประสิทธิภาพ อัตราการชนะที่สตาร์สบูร์กสูงถึง 50.8%ชนะ 32 จาก 63 นัด ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับทีมในระดับงบประมาณดังกล่าว การพัฒนาเยาวชน เขาทำทีมโดยใช้ผู้เล่นอายุเฉลี่ยเพียง 22.6 ปี ที่น้อยที่สุดในลีกเอิง แต่สามารถพาทีมไปลุยฟุตบอลยุโรปได้ นี่คือคุณสมบัติสำคัญที่สุดที่เชลซี ซึ่งเต็มไปด้วยแข้งดาวรุ่งราคาแพงต้องการ หากย้อนกลับไปดูเส้นทางก่อนหน้านั้นที่เฮาซิตี้ แม้อัตราการชนะจะอยู่ราว 34.6%แต่สิ่งที่ได้รับคำชมคือ วิธีการเล่น หรือ Style of Play เขาเปลี่ยนทีมระดับล่างของแชมเปี้ยนชิพให้กลายเป็นทีมที่ครองบอลเฉลี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของลีก และมีสถิติการผ่านบอลยาวน้อยที่สุด สะท้อนปรัชญาฟุตบอลเท้าสู่เท้า หรือ possession based play ที่ทันสมัย วาทะแรกและพันธสัญญาแห่งทศวรรษ ในการเปิดตัวโรซิเนียปรากฏตัวด้วยท่าทีสุขุมและมุ่งมั่น เขาตระหนักดีว่าเก้าอี้ตัวนี้ร้อนแรงเพียงใด ผมรู้สึกเป็นเกียรติและซาบซึ้งใจอย่างยิ่ง ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโค้ชของสโมสรฟุตบอลเชลซี นี่คือสโมสรที่มีจิตวิญญาณอันเป็นเอกลักษณ์ และประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจ การได้รับความไว้วางใจด้วยสัญญาระยะยาวขนาดนี้ คือความรับผิดชอบที่ผมพร้อมจะแบกรับ เพื่อนำถ้วยรางวัลกลับมาสู่แฟนบอล สัญญาถึงปี 2032 ถูกมองว่าเป็นกุศโลบายของสโมสรที่ต้องการยุติวัฒนธรรมกินด่วน หรือ Short Termism และต้องการให้โรซิเนียมีเวลาสร้างทีมเจเนเรชันใหม่ให้เติบโตไปพร้อมกับเขา โชคชะตาเล่นตลก ประเดิมงานแรกที่บ้านเก่า เหมือนบทละครที่เขียนไว้พรู้เรื่องอะภารกิจแรกของโรซิเนียไม่ใช่การคุมทีมซ้อมสบายๆ แต่เป็นการพาลูกทีมบุกไปเยือนฟูแล่มที่สนามคราเวนคอตเทจในคืนวันพุธที่ 7 มกราคมนี้ทันที สำหรับโรซิเนีย ฟูแล่มคือบ้าน เขาคืออดีตแบ็คขวาขวัญใจแฟนบอลเจ้าสัวน้อย แต่การกลับไปครั้งนี้ เขาจะไปในฐานะศัตรูผู้กุมบังเหียนทีมคู่ปรับร่วงเมืองลอนดอนตะวันตก ฟูแล่มมีความหมายต่อผมเสมอ โรซิเนียยอมรับ แต่วันพุธนี้ผมมีหน้าที่เดียว คือพาเชลซีเก็บ 3 แต้ม มันจะเป็น 90 นาทีที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก